สบายดีทุกคน วันนี้สติสิมากินน้ำยาข้าวปุ้นทุกคน
มันเห็นแค่นี้อ่ะ
เหรอ วันนี้คนนี้ทำน้ำยาค่ะทุกคน น้องมนทำน้ำยาค่ะ น้ำยาอะไรนะคะ
น้ำยาป่า น้ำยาป่าใส่อะไรนะ
ใส่ตีนไก่ค่ะ
ใส่ปลากระป๋อง
ใส่ปลากระป๋องด้วย มีผักเครื่องเคียงนะคะ มีสะระแหน่ มีชีลาว แล้วก็ใบกระถิน แล้วก็พริกทอด แล้วก็กะปิ ขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถั่วกับกะหล่ำ เป็นน้ำยาค่ะทุกคน วันนี้กินกันหลายคนเลยทำน้ำยาค่ะ ก่อนสิไปกินน้ำยาข้าวปุ้น จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สติกแหน่เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้สติกเนาะ สติกสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เอามากินกันเลยนะทุกคนเนาะ ตอนนี้พี่แคทกำลังจะไปกินใกล้ๆสวนผักนะคะทุกคนแบบกินไปด้วยเด็ดไปด้วย พี่แคทบอกว่าอยากได้ธรรมชาติค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเริ่มย้ายสำมะโนครัวไป ตอนแรกเราจะกินตรงนี้ แต่พี่แคทเปลี่ยนใจสิไปกินอยู่พุ่นค่ะ พุ่นเพิ่นสิกินอยู่สวนผักเพิ่นพุ่นเนาะ แป๊บแมงลักก็ได้สดๆเลยเนาะพี่น้อง
บ่ได้ล้างครับ
บ่ได้ล้างเพราะว่าพี่แคทล้าง อันพี่แคทโพสทุกมื้อ
วงหนึ่ง
นี่ไง เสียงธรรมชาติมากเลยค่ะ มีหอดเฮือนะพี่น้อง
ขางคลองขางคลอง
มีเฮือเนาะ
นี่ใบแมงลัก
อยู่ข้างคลองเลย
เด็ดมาแล้วใส่ถ้วยครับ
ถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน อยู่แบบธรรมชาติ
บ้านบ้านบ้านแห้ง
บ้านคักค่ะ บ้านแบบบ่มีไฟ ไฟมันหุ่งบ่ฮอดทุกคน สติกะมื้อหน้าสิซื้อหลอดไฟมาติดอยู่นี่ สิมาถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ เพราะว่าภาพอยู่นี่มันสวย วิวมันสวย
บรรยากาศดี
อันนี้คือน้ำยาเนาะทุกคนเนาะ มันก็สิมืดแหน่
ตีนไก่
ใส่ตีน
น้ำยาป่าปลากระป๋องใส่ตีนไก่
น้ำยาป่าปลากระป๋อง ใส่ตีนไก่ค่ะ
สิแซ่บบ่แซ่บก็มาลองซิมเบิ่งนี่ล่ะ ว่าเป็นจั่งใด
เฮามาลองซิมนำกันเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันสิแซ่บบ่
ผักชีลาวมีพริกพร้อม
หนูจะไปนั่งข้างโน้นไหม
ฮะ
จะได้เป็นมุมเดียวกัน
นั่งเลย
ไปย้าย
จะนั่งตรงไหนล่ะ
นั่งนี่เลย มันใหญ่ใส่สวยอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน
ดูเราตอนนี้นะ
ได้ได้ โอ้ยผักหนอกพี่น้องนี่ผักหนอก
ผักนอกผักนอกน้อยบ้านเฮา
ตักก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เบิ่งหนู ซ้อนกับซ้อน
ดีมากเลย
พี่น้องบ่ได้ปานใดเลยล่ะ มน มามามานั่งมานั่งพี่
มานั่งด้วยกันนั่งเลยเนี่ยเคลียร์ที่ให้แล้ว
นั่งเลยนั่งเลย มามา
กินหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยมากินอีก
แสดงว่าอร่อย
อร่อยเพราะทำเอง
ก็ต้องทำเองอร่อยเอง
ใช่
เห็นไหม
พริกทอด
กะปิเด้อจ้า กินกับกะปิ น้ำพริกทอด แล้วก็สิแซ่บๆจังหน่อย แสบคอ แซ่บบ่พี่แขก
แซ่บอยู่
แซ่บๆมาเด้อทุกคนเด้อ มากินน้ำกันเด้อ กินน้ำยาข้าวปุ้น
บรรยากาศดีขนาด มีคนร้องเพลงให้ฟังพร้อมได้ยินบ่ เติมน้ำครับ น้ำแห้ง คุณแผนยังไม่ได้กินคุณแผนบ่
ยัง
เหลือน้ำไว้ให้คุณแผนกินเด้อ นั่งไห้ผู้เดียวได้บ่ได้กิน
หมากหิวดึกๆเด้เพิ่นนะ
ซื้อหลอดไฟมาติดอยู่นี่ไหม
อืม
แบบเสียบปลั๊กเอานะ
มาเอ้ยได้ละ
มักสะได
เอาไหม
ขม พอกินไปแล้วมันกิน
เอาไว้ปิดท้ายได้กันนะ
กินใบกินยอดมันได้อยู่กินง่ามันขมแห้ง
ผักแพรวก็มีเรื่องไปอยากกับผักแพรว มันกินเป็นอยู่บ่วะ
กินได้เพราะคนกินผัก
คือตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะบางร้านผักแพรวมีแต่ผักแพรว
อืม
กินกับก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
กินมันเข้ากันติ
โอ้โหข้อยก็บ่รู้คือกัน กันสิเข้ามั้ง
ยกสดยกสดเขาว่า พริกแห้งก็ต้อง อืมยอดกระถินเก็บมาข้างทางว่าหั่น
เอาเก็บผักเกษตรแต่ว่า
อันเพิ่นเก็บให้แล้ว
ตัวเด็ดนะ
อืม เอามาพากับฝั่งนั้นแล้วเด็ดกินบ่ กินกับผักหนอกมันเข้ากันบ่วะ
เขา มันก็เป็นมัน
ลองมึงก่อน
คำใหญ่ๆเลย เผื่อพี่เผื่อน้อง ผักมันหลายๆทุกคน
บ่แม่นหิวบ่
อุดมสมบูรณ์บ่แม่น
อ๋อ ยอดกฐิน
เอาไข่มาแล้วมาใส่นี่เนาะ
อืม
แบบเสียบปลั๊กนะ ที่เซาๆนี่ก็ได้เนาะ
ย้ายอันนั้นมาใส่เลย ไฟอันนั้นน่ะ
ที่จริงมันหลายเกินไปเนาะ
ไฟนั่นน่ะ
บ่มันบ่สว่าง
อ๋อเหรอ
อืม
ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะแก
อืม ร้านรถไฟ
อืม มันกดปุ่มสีแดง
อื้อหือ
แต่ที่นี่ค้างเราบอกมาแตง
อิ่มแล้วค่ะทุกคน
อืม
เหลือแต่ห้อยถ้วยล่ะ เบิดค่ะ
ผักใกล้สิเบิดสวนแล้วล่ะ
ผักก็เริ่มเหี่ยนเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่ง ห้อยพี่แคทเด็ด
เหียนเลย
บ้าแล้วไปจะไปกินหลายปานนั้น เหียดเบิด
เหี่ยนเบิดเลยทุกคน ผักอีตู่ เบิดแล้ว น้ำยาก็เบิดแล้วทุกคน สติกก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สติกหน่อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย